สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวัยทำงานคะ ตอนนี้เนี่ยมีใครที่อาการปวดของคุณรบกวนการทำงานของคุณบ้างหรือเปล่า แปลกใจหรือเปล่าคะว่าทำไมทำไมรักษาตัวเองยังไงก็ไม่หายสักที วันนี้แอนมี ห้า เหตุผลของการปวดแล้วไม่หายมาฝากค่ะ สาเหตุของการปวดแล้วไม่หายนะคะ เหตุผลที่หนึ่งค่ะก็คือ คุณทำงานหนักเกินไปคำว่าหนักคือยังไง งานที่คุณทำนะคะ อาจจะใช้เวลาในการทำไม่นานค่ะ เช่น การยกของการแบกขนนะคะ อาจจะทำแค่วันละครั้งสองครั้ง แต่น้ำหนักที่คุณใช้อ่ะมันมากเกินไปค่ะ มันก็เลยทำให้ความแข็งแรงกล้ามเนื้อที่ของคุณมีอยู่มันไม่เพียงพอในการทำงาน คุณจึงสามารถปวดกล้ามเนื้อได้ค่ะ สาเหตุที่สองนะคะ ก็คือการทำงานนานเกินไปค่ะ การทำงานนานก็คืองานที่คุณทำมันอาจเป็นงานเล็กๆน้อยๆ เช่นการใช้คอมพิวเตอร์ การเขียนหนังสือ หรือการประชุมหรือเรียนออนไลน์นะคะ แต่งานที่คุณทำเนี่ยมันใช้เวลานานเกิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ กล้ามเนื้อของคุณก็เลยมีอาการล้าง่าย สุดท้ายเป็นยังไงคะ ก็ปวดไงคะ สาเหตุที่สามก็คือ การใช้อุปกรณ์ไม่เหมาะสมค่ะ อุปกรณ์ไม่เหมาะสมเช่น ตำแหน่งการวางโต๊ะคอมพิวเตอร์ ตำแหน่งของเก้าอี้ รวมไปถึงคีย์บอร์ด หรืออุปกรณ์ที่คุณจะต้องเดินไปยก สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็เป็นสาเหตุของการปวดของคุณได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเนี่ย ก่อนที่คุณจะทำงานนะคะ กรุณาตั้งจอคอมให้ตรง นั่งเก้าอี้ให้ตรง แล้วก็พยายามปรับสิ่งแวดล้อมที่อยู่ข้างๆ หรือปรับงานของคุณ ให้สามารถทำงานได้สะดวก ป้องกันการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ค่ะ ดังนั้นก่อนทำงานนะคะ ให้คุณสังเกตก่อนค่ะว่าสิ่งแวดล้อมและอุปกรณ์ที่คุณจะต้องทำงานเนี่ยมันพร้อมหรือยังคำว่าพร้อมก็คือหน้าจอตรง เก้าอี้ตรงกับหน้าจอนะคะ รวมไปถึงแสงไฟดีไหม เสียงน่ารำคาญหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่รบกวนคุณในการทำงานได้ทั้งหมดเลยค่ะ สาเหตุที่สี่นะคะ ก็คือท่าทางการทำงานของคุณนั่นเองค่ะ บางคนโต๊ะดี เก้าอี้เลิศ ไฟพอดี แล้วก็ไม่มีเสียงอะไรรบกวนนะคะ แต่ท่าของคุณสิคะ เดี๋ยวก็นั่งตัวเบี้ยว เดี๋ยวก็นั่งตัวงอ เดี๋ยวก็นั่งถอยหน้าถอยหลังอย่างนี้นะคะ สิ่งเหล่านี้เองค่ะที่มันเป็นสาเหตุหลักๆเลยค่ะ ที่ทำให้คุณปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เกิดจากการที่มีท่าทางที่ไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ และสาเหตุสุดท้าย อันนี้แอนก็เป็นค่ะ ก็คือความเครียดค่ะ ต่อให้คุณมีท่าทางการทำงานที่ดี โต๊ะดี แต่ถ้าเกิดคุณมีความเครียด ไม่ว่าจะเครียดจากงาน เครียดจากเพื่อนร่วมงาน หรือเครียดจากเจ้านายนะคะ ก็จะทำให้คุณเกิดความเครียดสะสมลงไปที่ตัวของกล้ามเนื้อค่ะ ทำให้เกิดการหลั่งสารไม่ดี คุณก็จะมีอาการปวดได้เช่นเดียวกัน อ่า คราวนี้ทุกท่านก็คงจะพอรู้สาเหตุของตัวเองแล้วนะคะ ว่าอาการปวดของเรามาจากอะไรได้บ้าง เคล็ดลับนี้นะคะ ถ้าเรารู้แล้วเนี่ย เราก็ควรจะไปปรับนะคะ เราจะได้หายอย่างถาวร แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ใครนะคะมีสาเหตุอะไรบ้าง ลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะคะ หรือใครอยากจะปรึกษาสามารถส่งข้อความมาปรึกษาได้ฟรีค่ะ ที่เพจ Facebook YouTube TikTok อาจารย์แอนสอนกายภาพบำบัดค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย